เพื่อนๆยายบัวปอกส้มแล้วเนาะ ปอกส้มแล้วมันหมดดอกจ้ะยายบัวสิมากินได้บัดนี้ ยายบัวสิกินเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่ สิออกหวานอมเปรี้ยวบ่เนาะจ้ะ ก็ ส้มเจ้าเก่าเจ้าของลูกสาวนะจ้ะ ของลูก มันขายเนาะเจ้าที่ว่า หวานหวานหวานอมเปรี้ยวนะจ้ะ แต่ว่ามันก็เปลี่ยนรสเด้มันก็เปลี่ยน แบบใดแต่ละมื้อมันก็สิบ่ได้แบบเก่าเนาะจ้ะ มื้อนั้นมันโลละ60 บาทมื้อนี้มันโลละ50 บาทก็สิน้อยๆนิดนึง น้อยกว่ากันอยู่จ้ะ บัดนี้ยายบัวสิมากินว่า มันสิเป็นรสหวานอมเปรี้ยวคือมื้อนั้นบ่เนาะจ้าพี่น้อง แม่ค้าคนเก่าแม่ค้าคนสวยคนเก่า ส้มก็เปลี่ยนกิโล แต่รสชาติสิคือเก่าบ่เนาะจ้าพี่น้อง <laughs> ใช้ได้อยู่จ้าพี่น้องหวานอมเปรี้ยวอยู่คือว่า แต่ว่าเปรี้ยวหลายกว่ามื้อนั้น <laughs> หวานตา นี่ล่ะเนาะค่อยแม่นของผู้ใหญ่ หวานเจี๊ยบมันก็บ่แซ่บเด้คันหวานเจี๊ยบบ่แซ่บต้องหวานอมเปรี้ยว มื้อนี้สะดวกกับการทำคลิปเนาะจ้ะเพราะว่าอีน้องเหมียวบ่มากวนจักโตเลย <laughs> ตัวหนึ่งก็นอนในตะกร้าผ้า ตัวน้อยๆนอนอยู่ทางใน กำลังหมุนคอกๆออกมา ออกบ่ได้ยายบัวปิดประตูลัด <laughs> มื้อใดแมวมาวนโอ้บ่ได้ ลบแล้วลบอีกลบแล้วลบอีกนะจ๊ะ เข้าไปมื้อเช้านี้ก็ได้ ข้าวตอกแตก ข้าวตอกแตกบ่รู้ภาษาภาคกลางมันเอิ้นหยังเนาะค่ะ ขนมนี่ล่ะจ้ะ นี่ค่ะน้องมันเฮ็ดใหม่เนาะมันขายใหม่ มันว่าก็ขาย2มื้อพี่ซั่นอยู่หน้าโรงเรียน เขาเอิ้นว่าอิหยัง แซนด์วิชทอดว่าซั้นบัดนี้บอกว่าโอ๊ยยายมัน บ่ได้กินนำดอกเด้อมื้อนี้บ่มีเงินว่าซั้นเอ้าบ่มีเงินก็เอาไปก่อนว่าซั้นว่าน้องว่าบ่บ่บ่เอื้อยบ่อยากค้างเพราะว่าเอื้อยเคยเป็นแม่ค้ามาก่อน บ่บ่เอาไปโลดเอาไปโลดมื้ออื่นจั่งมาให้น้องว่าซั้น <laughs> ก็เลยเอาเนาะจ้ะ ปกติคันก็เอาเงินให้เพิ่นอยู่ดอกแต่เพิ่นว่าเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนว่าซั้นเอาแม่ค้าอิหยังคือสิให้เซ็นแต่เช้าแท้ก็เลยว่า บ่เป็นหยังน้องได้ขายแล้วว่าซั้นเอาไปเลยว่าซั้นเนาะ เลยเอามา บัดนี้มื้อก็เลยรับปาก เพิ่นว่าให้มื้ออื่นเนาะจ้ะค่อยมาให้น้องว่าซั้น อันผู้ใหญ่บัวก็รับปากเออๆๆก็ได้ก็ได้ แต่ทีนี้มื้ออื่นว่าสิไปวัดแต่เช้าเนาะจ้ะพี่น้อง สิไปวัดไปใส่บาตรผู้วัดอิหยังผู้น้อง น้าเพิ่นชวน ไปทำบุญเนาะ น้าเพิ่นก็มักทำบุญเนาะ แต่ก่อนน่ะเคยไปทำบุญนำกันหม่องหั้นหม่องนี้แหมจ้า ตอนนี้เข้าสวนยางไปไผไปมันเนาะ บัดนี้ก็ควรสิหันมาพ้อกันใหม่ เพราะว่าเพิ่นปิดหน้ายาง ยายบัวก็บ่ได้กรีดยางจั่งซี้แหม เพิ่นก็เลยสิไปแต่เช้า ใส่บาตรซั้น วัดหลวงปู่ทุยบ่ วัดหลวงปู่ไหน จื่อบ่ได้เนาะจ้าพี่น้อง จ้า บ่ว่าหยังหลาย กินส้มอีกก่อนเด้อจ้าพี่น้อง เอ้า <laughs> เปรี้ยวบักคัก เปรี้ยวอยู่แต่มีหวาน <laughs> มีหวานอยู่จ้า แต่เปรี้ยวนำ ก็ยังได้อยู่เนาะจ้า ยังก็ไข่หวานนำ น้ำลายเหี่ยยายบัว น้ำลายไหลจ้า คลิปนี้ก็ว่าส่ำนี้ล่ะจ้าพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปยายบัวจนจบเด้อ สวัสดีค่ะ ขอให้เพื่อนทุกคนมีความสุขและก็โชคดีจ้า